มาล่อง
อร่อยไหม
คูเปอร์น่ะไม่สวีเลย
<laughs> เรียกคูเปอร์สิ คูเปอร์ เขาอยู่ข้างล่างว้าย เขาจะวิ่งหาวินแล้วนะว่าวิ่งหาวินเลย นี่อยู่นี่ เรียกสิ
หยุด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 ใจเย็นๆ
คูเปอร์
ครูวินกับคูเปอร์
วินกับคูเปอร์ เออวินกับคูเปอร์อยู่ข้างล่างนี่อยู่ขาน้องเนี่ย
เชื่อเชื่อเชื่อ เป็นไปง่าย
นี่ ระวังเขาจะงับนะ
หนูเอาอีก แท่งนะคะ คอนด็อก
ของหนูไง หนูจะกินเลยไหมล่ะกินเลยมันร้อนอยู่
โอเคค่ะ
คูเปอร์ อร่อยจังเลยคอนด็อกเนี่ย มันเป็นยังไงนะรสชาติอยากรู้จังเลย
ต้องกิน
ทำไมไม่ได้เขียนครีม
กูอัง
ครูอังอะไรนี่หมาหมา
กูอัง
ครูอังอีกแล้ว ครูอังสวยใช่ไหมล่ะ พี่ป๊อปขากับข้าวให้คูเปอร์นะหมดละอาหารคูเปอร์เอานมให้เปอร์เปอร์ด้วยนะ
โอเคค่ะ คูเปอร์
นมเปอร์อยู่นั่นค่ะ
วิน วิน
วินป๊าป๊าเรียกวินป๊าป๊าเรียก
วิน
กวินคุณพ่อเรียก
วิน
วิน
Not again.
ดูมาดูด้านหลัง
รู้แล้วไง รู้แล้วไงคะ
เดี๋ยวเริ่มคูเปอร์
เบื่อป๊าป๊ามากเลย
วิน
วินป๊าป๊าถืออะไร กวินป๊าป๊าถืออะไรคะ
วินนี่ไหม
กวินกวินเขากำลังจริงจังอยู่ป๊าป๊า
ขอดูบอลเลย
ตามสบายค่ะ อือหือ ทำไมเยิ้มขนาดนี้ล่ะโอ้โหโอ้โห มันชื่นใจเนาะกินของอร่อยเนาะ
Yeah.
เออเย่กินนมเสร็จแล้วต้องกินนมด้วยนะ โอเค โอเค โอ้โหโอ้โหโอ้โหดึงออกมาอีกดึงอีกดึงอีกดึงอีก <laughs> มันไม่ขาด ปินต้องยอมแพ้แล้วแหละ เออยอมเลยนะ ยอม เออปินต้องยอมแพ้แล้วแหละ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหวิน พบดูของกวิน
เยอะมาก บ๊ายบายหลบหลบหลบ
โอ้โห แล้วดีด
ให้เปิ้ลกินบอล
หาหมาม้าด้วยนะวินอ่ะ บ๊ายบาย วินบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายครับ
บอลสดเหรอคะ